เอาละครับก็กลับมาพบกับเกม Anno สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะ ก็เดี๋ยวขอย้อนความเดิมตอนที่แล้วนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็จากตอนเดิมที่เราช่วยเหลือแท่นขุดเจาะน้ำมันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อตอนจบอีฟได้ตรวจจับสัญญาณบางอย่างได้นะ ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ ว่าเป็นสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะ โผล่ขึ้นมาจากเอ่อเหมือนใต้ทะเลนะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูเลยแล้วกันครับ mission ที่สี่
Warning. Unidentified object registered.
คำเตือน ไม่สามารถตรวจจับ วัตถุที่ปรากฏได้
Locating source of signal. Coordinates established.
สัญญาณได้ขาดหายไป โหนี่เขาขึ้นมาแล้วนะ เหมือนเป็นยานนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าภาษาจะไม่รู้เรื่องนะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เออฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
Analyzing data transfer.
กำลังวิเคราะห์สัญญาณ
Error three four two.
ตรวจพบ Error สามสี่สอง
Process aborted.
ไม่สามารถ ดำเนินการต่อได้
Message cannot be fully transmitted. Apologies.
ข้อความถูกยกเลิก ขอโทษด้วย โอเค mission ที่สี่นะครับ Secret of the Deep เป็นแบบความลับใต้ก้นสมุทรป่ะนี้ นี่มันมันไม่รู้เรื่องเลยอะเออ ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะ เอาบุ๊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 อะไรก็ไม่รู้ เออ ไม่รู้เรื่องเลย
Error. Poor signal. Connection interrupted.
Error นะ Error สัญญาณไม่
Calculating route to source of signal.
ค่อยดี การติดต่อติดขัดนะครับ แบบมันไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะนะ แล้วก็กำลัง เอ่อ หาหาต้นทางว่าสัญญาณมาจากไหนนะครับเมื่อกี้ โอเค มาจากทางนั้นสินะ อ่ะ ลองไปดูดิ เออ แล้วก็กังหันเนี้ยนะครับ เห็นมีท่านผู้ชมบอกว่า เออมันไม่ต้องสร้างติดกันนะ เดี๋ยวมันจะมีวงขอบเขตตรงนี้อยู่นะครับ เออ ผมก็เพิ่งสังเกตนะ งั้นขอลบทิ้งก่อน ลบทิ้งไปก่อน สร้างสามอัน เออ สร้างตรงนี้แล้วกันนะ นี่ก็ตรงนี้อันนึงไหม ฝั่งนี้ โอเค ประมาณนี้ กังหันสามอัน คือมันจะมีวงขอบเขตพลังงานอยู่นะตรงเนี้ย เนี่ยพลังงานขึ้นเยอะแล้ว เออ เมื่อกี้ใช้แค่นิดเดียวเอง เมื่อ <laughs> กี้ใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อ่ะ ลองไปดูดิ เรือไวๆเราไปก่อน ไปหาสัญญาณนั้น โอเค ใกล้เจอแล้ว แล้วก็เหมือนเป็นยานอาร์คอีกลำหนึ่งนะครับ รู้สึกเป็นลำใหญ่ด้วย เออ เนี่ยเนี่ยเจอแล้ว ลำเบ้อเริ่มเลย
Signal successfully boosted.
ก็บอกว่าตรวจพบสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้
Sender of message, Davy, Professor Doctor Salman.
กำลังสแกนข้อความใหม่อีกรอบนะครับ
Position, Head of S A A T.
เป็นข้อความของ
Area of expertise,
เดวี่ เอ่อเป็นศาสตราจารย์ดอกเตอร์แซล
nanotechnology.
แมนนะครับ
Current research project, access denied.
เป็นหัวหน้าของ เอส เอ เอ ที นะ
Security level, seven.
แล้วก็เหมือน กำลังสำรวจอยู่อะ
No further data available.
สำรวจพื้นที่อะไรประมาณนี้ กำลังวิจัยอยู่ด้วยนะ
What I don't... There's some unusually strong interference.
โอเคมาแล้วสัญญาณมาแล้ว
Recalibrating values. Ah, yes, that, that is the right frequency modulation.
นี่นี่เขาบอกว่าสัญญาณใช้ได้แล้วนะตอนนี้
So, we meet at last.
ก็เขาก็แนะนำตัวเองนะครับว่าชื่อ
Professor Salman Davy,
เนี่ย Professor Salman Devi เอ
Head of Science at
อ
S A A T.
เป็นหัวหน้าของหน่วยวิทยาศาสตร์ เอส เอ เอที
I regret your unfortunate situation is not...
นะ
Father believes it to be here.
ก็ สรุปคร่าวๆคือ
Would you help me search for
เหมือน จะให้เรามาช่วยในการวิจัยอะแหละ ให้เราช่วยในการวิจัยนะครับ
it? I, I rashly stumbled into it in all the excitement.
ประมาณนั้น สรุปง่ายๆนะ แล้วเหมือนมี องค์กรใหม่ขึ้นมาด้วยไอ้ Father อะไรเมื่อ
Now I have no instruments I can use for my...
กี้
Uh, could you help me by supplying some components?
โอเคก็อยากให้ช่วยนะ ให้เอาพวกเอ่อวัตถุดิบมาให้นะครับ อ่ะ ไปขนมาดิไป คือผมขอแปลคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ แต่พอรู้เรื่องนะ เอาแบบสรุปสรุปอะก็คือเขากำลังวิจัยค้นคว้าอะไรสักอย่างนะครับ ก็ขอให้เราช่วย โอเค ให้เอาอะไรไปอะ
Does Professor Davy think the work is here?
ให้ เอาเหมือนเป็น
That was a big scandal.
เอ่อ นี่ป่ะ ท รี ด
I'll help you with the three D locator, and you can have all the data you
ี Locator อะไรเนี่ย ก็ในการทำเอ่อ ท รี ดี Locator อะไรเนี่ย เขาก็ต้องการ Building Module ห้า ตันนะครับ แล้วก็ไม้ ห้า ตันนะ อ่ะ ไปรับอีก quest นึงก่อน
I'm counting on you, so don't screw up.
โอเค อันนี้เป็นของยานานะ ยานา ต่อไปเป็น ของ
The Virago.
เอ่อมิสเตอร์โทน นะครับ
Global Trust was once interested in the technologies on board. Davy is getting the salvage arm. I'm gaining an insight
ก็เหมือนว่า Global Trust เนี่ยก็สนใจเทคโนโลยีพวกนี้อยู่นะ
all
แต่ว่าเป็นการแบบ เอ่อ ช่วยเหลือกันนะ แลกเปลี่ยนนะครับ แบบเราเอาของให้เขา เขาก็ให้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค อันนี้ต้องการ building module สิบ ตันนะ แล้วก็เครื่องมือ ห้า ตัน เดี๋ยวขนของให้ก่อน
The company expects
แล้วเรามีไม้เหรอวะ เออ ไม้ อ๋อ นี่ไงมีลงไม้มาแล้วนะครับ
Prove that my faith
ลงไม้
is justified.
อ่ะ ลงไม้ที่ปลูกป่า สักตรงนี้แล้วกันนะ
Negative environmental influences
แล้วก็ลงเลื่อยไม้นะครับลงเลื่อยไม้
reduced fertility.
เลื่อยไม้ก็ตรงนี้เลยได้ไหม โอเค ใกล้ๆ เฮ้ย หุ่นยนต์ว่ะ เออ หุ่นยนต์ตัดไม้ว่ะ ไหนดูดิ เออ ก็ตัดนะ เอาว่ะ เอาว่ะ โอเค เดี๋ยวรอไม้แป๊บหนึ่งนะ รอไม้ Building Module น่าจะได้แล้วนะครับ เออ เอา Building Module ไป สิบ ใช่ไหม สิบ แล้วก็เครื่องมือห้า อ๋อนี่ขนได้ทีละอันนะ งั้นเดี๋ยวไปเรือลำนี้ก็ได้ เครื่องมือไป โอเค ไปให้ของมิสเตอร์โทนก่อนแล้วกันนะ
What can I tell Direct?
โอเค
Bear in mind that the company wants all the information you can about the
แล้วเขาก็ให้เครื่องมือเรามานะ แล้วก็เอาเครื่องมือเนี้ยไปให้ไอ้ด็อกเตอร์คนนั้นอีกทีนะครับ ที่โผล่มาใหม่อ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวก็ building module แล้วก็ไม้นะครับ เดี๋ยวรอไม้แป๊บหนึ่งนะ ไม้เพิ่งมีหนึ่งอันเอง งั้นเดี๋ยวสร้างโรงไม้เพิ่มไหม โรงไม้เพิ่มสักตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ถนนไม่รู้ต้องต่อป่ะนะ สร้างไว้ประมาณนี้ก่อน อ๋อ อันนี้คือแบบเป็นศูนย์ปลูกป่า แล้วก็อันนี้ก็คือเอาไว้ตัดไม้อีกที เออ น่าจะอย่างนั้นนะ งั้นต้องตัดไม้ใกล้ๆที่ปลูกป่าดิ เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สร้างสักตรงนี้ แล้วก็ถนน อ่ะ มาประมาณนี้ เออ น่าจะอย่างนี้มากกว่านะครับ อ๋อ ถ้ามันอยู่ใกล้ไอ้นี่ก็สามารถตัดได้เลยเว้ย เออ ดีว่ะ แต่นี่คือให้หุ่นยนต์มาตัดนะครับ ตัวนี้ตัดไม่ถึง โอเค รอไม้มีสองสามอันแล้วตอนนี้ รอแป๊บ ต้องการห้าอันใช่ไหมไม้ ห้าอัน อ่ะ ไม้ห้าอันได้แล้วนะครับ ไม้ห้าอัน โอเค เอาไป เอ้ย แล้วก็ต้องการไอ้ building module นี่มา เออ อ๋อ มันเต็มแล้วนะนี่ มันเต็ม มันเต็ม อ่ะ โยนใส่นี่ไป building module
Warning. Production drop.
อ่ะคืนไป สิบอัน โอเคครับ ก็ได้วัตถุดิบ เอ่อ เครื่องมือที่ด็อกเตอร์คนนั้นต้องการแล้วนะครับ ขายไป เอาไปให้ด็อกเตอร์ก่อน นี่ด็อกเตอร์คนใหม่นะครับ ชื่อว่าเดวี่นะ ศาสตราจารย์เดวี่ เออ คนนี้
Okay,
โอเค
what's the situation?
มาแล้ว เอาไปเลย
Ah, the three D locator. Uh, we need its scanner,
เออมันเป็นอะไรเครื่องปริ้นสาม มิติเหรอเออ
G P S, and uh, synchronization module.
ใช่ป่ะ เครื่องปริ้นสามมิติ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เอาไป ดิ
Let's make it short. Yes or no?
เออ
Yes, uh, this salvage arm could be okay to use.
โอเค เอาไป เลย
Uh, first, I just need to separate the gripping pliers
เหมือนเป็นแขนหุ่น ยนต์ไหมอะไรสักอย่าง อะนะ แขนหุ่นยนต์กับเครื่องปริ้นสามมิติ
from the hydraulics. Excellent! But I still need one thing. Some ship components to modify the trimaran.
โอเค ตอนนี้ทำได้เยี่ยมเลยนะ เราต้องการเรือบางลำด้วยนะตอนนี้ต้องการเรือ นะ
Could I ask you to do this for me?
ก็ไปถามว่าฉันได้ไหมล่ะว่าฉันจะเอาเรือจากไหนเนี่ย ก็จากเราเนี่ยแหละ <laughs> เขาจะขอเรือเราไปนะครับ ขอเรือเราสองลำเลยนะ Hovercraft กับ Command Ship นะครับ ก็ตาม quest นะต้องเอาไปแหละ เออ ให้ก็ให้นะครับ แม้จะให้เรือสำหรับการค้นคว้าวิจัยได้ไหมล่ะ เอาไปเลย ไอ้เดี๋ยวไปขายก่อน ของมันเต็มนะ เอาไปเลย เอาไปเลย ไอ้เรือเราก็ไปแล้วนะ กลายเป็นเรือสีฟ้าแล้วนะครับ Command Ship อ่ะ อีกลำกำลังมานะ โอเคเนี่ย นายพร้อมที่จะสละเรือของนายให้เกี่ยวกับการวิจัยวิทยาศาสตร์ไหมล่ะ เอาไปเลย
You were such a great help.
อุ้ยเราก็ได้เรือลำใหม่มานะครับ
The trimaran is now ready.
เขาก็บอกว่าเราเนี่ย เยี่ยมไปเลยนะตอนนี้เราให้เรือ
I would love you take command and lead the search expedition.
ให้เรือคุณมาแล้วนะครับคือลำนี้นะ เรือลำใหม่ ให้เป็นเรือดำน้ำด้วยนะ
Be my guest.
เออ
Just press the dive button and we will sink into the depths.
เป็นเรือดำน้ำด้วยนะครับสามารถ
Don't, don't worry, you are perfectly safe.
กดดำน้ำได้ ด้วย อย่ากลัวไปเลยนะ มันไม่จมหรอก เพราะมันเป็นเรือดำน้ำ เออ <laughs> อ่ะ จมซะ โอเค อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อ สามารถซูมมาได้
Magnetic interference that disrupted our communications.
อ๋อ นี่คือโลกใต้น้ำนะครับ
The Virago may be responsible for that.
เฮ้ย มัน มันดู ลึกลับดีนะ
Must use the scout drone to investigate this phenomenon more closely.
เออ ดูลึกลับดี อ่ะ อันนี้ก็เขาเหมือนว่าให้เราไปตรวจสอบอะนะ เนี่ย ตรวจสอบตรงนี้นะครับ สามที่ ไปข้างบนก่อนแล้วนะ ตรวจสอบสามที่ เฮ้ย วิ่งไวอยู่นะ วิ่งไวอยู่ วิ่งไวอยู่ ตรวจสอบสามที่ไปซะ โลกใต้น้ำ
Locating island.
เฮ้ย เจอเกาะเว้ย เจอเกาะตรงนี้นะครับ ข้างบนมีไหม อ๋อ เป็นเกาะใต้น้ำว่ะ มันเป็นเมืองใต้น้ำนะครับตรงนี้ มีปลากระเบนด้วยว่ะ ปลากระเบนแล้วก็เป็น เป็นภูเขาไฟใต้น้ำอ่ะนะ เออ โห ทางลาวา เพียบเลย
New island located.
โอเค เจอเกาะอีกแล้ว
Locating island.
โห เจอเกาะอีกแล้ว เกาะใต้น้ำเพียบเลยเว้ยเฮ้ย
Locating island.
อ้าวเขาให้เราไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ มาตรงนี้ ก็มาแล้วนี่ อ๋อ ต้องให้กดก่อนป่ะ เออ ต้องให้กดก่อนนี่ นี่ไง สเกลโดน เออ ต้องมาตรวจสอบก่อนนะครับ สเกลโดน โอเคกดไปแล้วนะ กำลังตรวจสอบพื้นที่อยู่นะครับตอนนี้
The analysis data
โอเคเรียบร้อย
is conclusive.
ต่อไป ไปทาง
There is nothing unusual at this location.
เอ่อ ตะวันออกเฉียงเหนือ คือตรงนี้นะแถวๆนี้ นี่เกาะนี้เกาะนี้ เฮ้ย มีซากว่ะ มีซากเหมือนเป็นซากอาร์คหรือเปล่าอันนี้ เหมือนเป็นซากอาร์คนะครับตรวจสอบสิ สเกลโดน ใต้มหาสมุทรนี่ก็ลึกลับนะครับ
This is interesting.
เออ
The scout drone is registering the greatest anomalies at this location.
ค่อนข้างลึกลับเลยนะ นี่น่าสนใจเลยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าสเกลโดนได้ตรวจพบบางอย่างนะ ไอสถานที่เนี้ย ตรวจพบแล้วนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวว่า ทำไมมันถึงจมลงมานะ เออ แล้วเขาก็บอกนะครับ จริงๆอ่ะ เอ่อ การสำรวจของโลกเราอ่ะ สำรวจเพียงได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ใต้สมุทรยังสำรวจได้ไม่ครบเลยนะครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ เออ เท่าที่ผม จำไม่ผิดนะครับ การสำรวจโลกของเราอ่ะ แต่เราไปแบบนอกโลกแล้วนะ แต่ว่า ในโลกของเราจริงๆยังสำรวจได้ไม่ครบเลยนะครับ เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะนะ โอเค ต่อไปก็เกาะนี้ เพราะว่าการสำรวจใต้น้ำมันลำบากนะครับ มีทั้งเรื่องความดันอะไรอย่างเงี้ย เออ ความดันความมืด โอเค ตรวจสอบซะ จุดสุดท้าย ก็ถึงมีแบบหนังหลายๆประเภทเนี่ยที่แบบ เอ่อ ทดสอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
The analysis data
แบบ เจออาจารย์ไอ้เรื่องไอ้
is conclusive.
The Meg ได้ไหมเออ แบบนั้นนะบางทีอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ
There is
ถ้ามันมีอ่ะ เออ <laughs> เพราะเรา เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไง เออ ว่ามันใต้มหาสมุทรมันมีอะไรนะครับ ไปไหนต่อเนี่ย โอเค เอาไปส่งสินะ ส่งตรงนี้ ส่งตรงนี้ รอเรือมาครับ มาแล้วแล้วก็ ขึ้นสู่ผิวน้ำ ขึ้นซะ ไม่เจ๋งดีว่ะ เออ มาแล้วนะครับ แล้วก็ไป ส่งไอ้ที่ตรวจสอบ
Let's make it short.
มานะ
Yes or no?
เอาไปเลย
Further exploration of the area in total blackness is out of the question.
ก็การสำรวจแห่งนี้มันมีปริศนาเยอะเลยนะที่เราคำตอบอยู่นะ
Light up the dark.
เราต้องแบบหาทางสำรวจมันให้ ได้ว่ามันคืออะไร
We have only a short window of opportunity.
นะ หาคำตอบให้ได้ว่ามันคืออะไร ก็เขาบอกว่าให้เอาเรือเรือดำน้ำเราไปที่ตรงเนี้ย ก็ที่เดิมอ่ะ เออ แล้วก็เหมือนไปติดตั้ง ติดตั้งไฟใต้น้ำใช่ไหม โอเค โอเค เนี่ยไฟใต้น้ำแล้วก็ดำน้ำลงไปติดตั้ง จัดไป มาแล้วจ้ะ ไฟใต้น้ำ ไปเลย เหมือนจะไปสำรวจที่ไอ้ดีอาร์คที่จมลงไปนะครับ ว่ามันมีข้อมูลบางอย่างนะ แล้วก็สาเหตุทำไมมันจมด้วย ไอ้ด็อกเตอร์คนนี้เขาอยากรู้นะครับ มามามา อ่ะมาแล้วติดตั้งไฟซะ กำลังติดตั้ง
The Virago!
โอเคเรียบร้อย
At last! Oh, for so many years we have been baffled at what happened on the test voyage.
ก็เรารอคอยเวลานี้มา หลายปีแล้วนะที่
We can now use the data log from the Ark to uncover the mystery.
จะ ตรวจพบสิ่งนี้นะ ตอนนี้เราได้ นำข้อมูลไปที่ The Ark เรียบร้อยแล้วนะ ในการค้นพบปริศนานี้นะครับ
The emergency bulkhead should be located behind this pile of debris. I think we'll have to blow it up to gain access.
ก็เหมือนว่าจะตรวจหาสาเหตุนะว่าทำไมมันมันจมลงไปแน่เนี้ยเออ ต้องตรวจหาสาเหตุนะครับ แล้วก็ไปหยิบอะไรเนี่ย ก็เหมือนว่าให้ไปยืมของอีกแล้วนะครับ ยืมของจากไอ้ดีอาร์คสองคนนั้นน่ะ เออ ขึ้นสู่ผิวน้ำไป อ่า มาเรียบร้อย จริงดำน้ำจะวิ่งไวกว่าปะวะ เออ <laughs> เพราะเป็นเรือดำน้ำนะครับ แต่บนบกก็เอ้ยบนน้ำก็ไวนะ บนบกอะไรวะ เออ บนน้ำก็ไวอยู่ โอเค
The oil disaster has caused heavy damage in this sector. Can you check?
If you're looking for a little
อืม อ๋อมี quest อีกอันนะครับ quest ของอีกพวกหนึ่งอะนะ แต่เดี๋ยวเรารับ quest หลักก่อน รับ quest หลัก รับยังไงนี่
Do you need the Eden Initiative's help?
โอเค เอาไปเลย แล้วก็มาที่อีกอันหนึ่ง
If you're looking for a little support, you've come to the right.
อ่าอยากได้ช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ เอาไปเลย
So far, so good.
เหมือนเป็นดินระเบิดนะครับอันเนี้ย
Let's proceed to the next phase.
เออระเบิด โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปให้ด็อกเตอร์คนเดิมนะครับ อันนี้ให้ไปสำรวจอะไรอ่ะ เอ่อ สำรวจปลาฉลามหิน เออ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใต้น้ำปะเออ น่าจะใต้น้ำนะครับ โอเค ลองไปสำรวจให้แล้วกันนะ ลงเลย อยู่ตรงนู้นเลย อ่ะ เดี๋ยวไปสำรวจสัตว์น้ำให้ก่อนแล้วกันนะ โห อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปไป นี่ตรงนี้ เหมือนเป็นที่อยู่ของพวก เออปลาฉลามนะครับ หินปลาฉลามเออ
Locating island.
ตรงนี้ นี่หินปลาฉลาม กดอันนี้ใช่ไหม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปที่ไอ้ตัว เออเป็น เป็นผาของปลากระเบน เออ ตรงนี้ หน้าผาของปลากระเบน
New island coordinates acquired.
โอเค ตรวจสอบซะ เรียบร้อย ต่อไปไปถ้ำ ไปถ้ำแมงกะพรุน ถ้ำแมงกะพรุนอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่ไง แมงกะพรุนตัวเบ้อเริ่มเลย
New island located.
โอเค ตรวจสอบ
Warning. Production breakdown.
เรียบร้อยครับ ตรวจสอบเรียบร้อย แล้วก็กลับไปรายงานที่เอ่อยานาอาร์คนะครับ โอเค ขอกลับมารายงานก่อน ยานาอาร์ค อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว
Are you smiling because you completed the quest?
อ่ารายงานเรียบร้อย
This is really more luck than judgment. The ecosystem is still contaminated, but your data is showing that nature is healing itself.
โอเค มาถึงมันก็ไปเลย เว้ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เพิ่ม speed นะครับ เพิ่มความเร็วให้นะ ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห อย่างไว อ่ะ ไปส่งให้ด็อกเตอร์เดวี่ก่อน อ่ะ มาแล้ว
This explosive charge is extremely sensitive.
มาแล้ว ด็อกเตอร์เดวี่ ก็เอาของสองอันนั้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว ก็ได้เป็นเหมือนเป็นระเบิดนะ
I hope I have calculated the explosive power and waterproofing at this depth correctly.
ระเบิดใต้น้ำนะครับอันนี้
The salvage station mustn't be jeopardized by a damaged
เหมือนว่าจะให้ระเบิดไอ้เรือลำนั้นหรือเปล่านะ ที่จมลงไปอ่ะ เออ น่าจะใช่นะครับ แบบระเบิดหาข้อมูลเหมือนกล่องดำอะไรประมาณนั้นน่ะ เออ กู้กล่องดำนะ น่าจะใช่ ดำน้ำลงไป โอเค มาแล้ว อ่ะ กดระเบิดเลยแล้วกันนะครับ กดระเบิดไปซะ จริงๆผมว่าไปเล่นแบบ เอ่อ สร้างเมืองจริงๆน่าจะหนุกกว่านะ เออ ผมว่าเนื้อเรื่องมัน มันไม่ค่อยได้สร้างเมืองเท่าไหร่อ่ะ มันแบบส่ง quest ส่งของอะไรอย่างเงี้ย เออ เ ฮ้ยนี่ไงระเบิดแล้ว
Here is the the proof I am right.
โอเค ระเบิดแล้วนะครับตอนนี้ แล้วไงต่อ
The data log will give us some idea of exactly what happened to the Virago.
โอเค ตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวีลาโก้นะครับ
Let us solve the mystery.
เรือลำนี้ชื่อวีลาโก้นะ โอเค เอ่อ ข้อมูล ต้องสแกนอีกทีเหรอ มาจัดไป โอเค ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เหมือนเป็นกล่องดำอ่ะนะ กูเรียบร้อยแล้วก็ไปส่งที่ เอ่อ ที่เดิม ลอยขึ้นดีกว่าเว้ย ลอยขึ้นเหมือนจะวิ่งไวกว่า อ่ะ มานี่ มานี่ โอเคมาแล้ว
Aha! So you've come armed with some result.
ส่งข้อมูล ซะ
That is sensational.
โอเค เราต้องรู้ทุกอย่างนะ เออ
Ah, the data log appears to be damaged.
เราต้องรู้ทุก อย่างเท่าที่เราต้องรู้เออ
It would be very risky to examine it here.
ก็เหมือนว่าข้อมูล เนี้ยมันจะเสียหายนะ
I'll have to do this at my office, back at Core.
ครับ แล้วก็มันเสี่ยงเกินไปที่จะแบบตรวจสอบที่นี่นะ ตอนนี้ฉันต้องกลับไปที่ออฟฟิศก่อน
The S A A T H Q is in Core.
ฐานใหญ่ของ เอส เอเอที
I would be delighted if you would come along with me and help me examine the data.
อยู่ ที่ในคอ คอเป็น องค์กรอีกองค์กรหนึ่งป่ะ เหมือน เป็นชื่อย่ออีกอันหนึ่งนะครับ ก็เราต้องไปที่นั่นนะ แล้วก็เขาชวนเราไปด้วยนะครับ ไปที่คอนั้นนะ
It is off to Core. I can hardly wait to study the data from the data log more closely.
เนี่ยถ้าเราไปที่ คอเราจะศึกษาได้ทุกอย่างเลย เพราะมันมีแบบอุปกรณ์เพียบพร้อมนะ เจาะลึกได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่
Receiving core target coordinates. Course calculated. Procedure initiated.
โอเค อีฟก็บอกว่าเรากำลังย้ายไปที่คอนะครับ ตอนนี้ ย้ายไปที่คอแล้วก็ดำเนินการต่อ อ่ะจบแล้วเหรอ เออ ไวจังวะ เนี่ยคือโหมดนี้มันมันก็คือเนื้อเรื่องผมก็ยอมรับนะครับว่ามันไม่ได้เป๊ะอะเออผมแปลไม่ค่อยเก่งอะนะ คือแปลเข้าใจอยู่คนเดียวอะเออประมาณนั้นนะไม่รู้ว่าคนอื่นเดี๋ยวเข้าใจเปล่านะครับ ผมก็เออแบบสรุปสรุปสั้นๆให้แล้วกันนะ คือแบบแปลไม่ไม่เป๊ะทุกคำไง ก็แบบเอาสรุปคร่าวๆให้แล้วกันจับใจความสำคัญอะไรประมาณนั้นนะเออน่าจะเข้าใจนะครับอ่ะจบแล้วนะสำหรับเอ่อ Secret of the Deep นะครับ จบแล้วจบแล้ว รู้สึกว่าแคมเปญแรกก็จบแล้วนะครับใช่ไหม Shadow of the Past จบแล้วนะครับ แล้วก็ Welcome to Real World ยินดีต้อนรับสู่โลกจริงนะครับ คอนะ อันนี้เนี่ยเริ่มให้สร้างเมืองแล้วป่ะ เริ่มเป็นเมืองแล้วนะ น่าจะใช่นะครับตรงนี้ อ่ะก็เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์สดกันนะจ๊ะ